สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
อยากเล่นเบี้ยสูง
วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้นะก็ ยังไม่หายดีนะครับเพื่อนๆนะเมื่อวานก็หยุด ทำไปหนึ่งวันนะครับวันนี้เห็นเดี๋ยวกลัว เอฟ ซี จะรอนานนะครับนะ ก็ยังพอมีกำลังใจนะครับนะที่จะทำให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ วันนี้ก็จะเป็น นะเกมห้านาทีนะครับเป็นเกมไวนะครับขอเป็นเกมไวบ้างแล้วกันนะครับนะ อาจจะมีแต้มบ้างไม่มีแต้มบ้างต้องขออภัยนะครับเอาเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับวันนี้นะ จับคู่มาเจอกับคุณหน่อยนครสวรรค์นะครับโอ้โหคนบ้านเดียวกันนะครับ ตามชื่อเรื่องนะครับอยากเล่นเบี้ยสูงแทงสูงเข้าไปเขาแทงสูงกลับเข้ามาโอ้โห เอาละใครดีใครอยู่แล้วครับนะฮะ สูงหน้าหน้าอะไรหน้าขุนกับสูงหน้า หน้าโคนโอ้โหเอาเล่นกันไปนะครับเพื่อนๆนะเกมห้านาทีนะครับ นะจัดไปนะครับไม้โยงขวาเจอไม้โยงขวานะครับ ตรงตอนนี้ตรงกลางเราทำอะไรกันไม่ได้ก็เล่นโจมตีด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆนะ เอาด้านซ้ายมือนี่นะมาลุมมาตุ้มกันตรงนี้แน่นะครับยัดเข้าไปเบี้ยเข้าไป โอ้ก็จะกินตัดแต้มนี้เข้ามาใช่ไหม ก็แทงม้าเข้าไปก่อนแทงม้าเข้าไป ม้าโดดเข้าไปโอ้โหแล้ววันนี้จะได้เล่นกันไหมนะโอ้กินตัดเข้าไปเดี๋ยวไม่ได้เล่นกันกินเข้าไปเขาก็กินตัดเข้ามา โอ้โหเสียงรู้สึกจะเป็นเสียงหล่อจริงๆเอา ซ้ายไม่ว่างเอาขวาบ้างนะครับเอาขวาเย็บ เย็บไปบ้างนะเย็บไปด้านนี้ ออกมาเขาพยายามเสริมเม็ดนะครับแต่นะโคนมาบังในโคนไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเราก็ปูสามเบี้ยโอ้โหเขาลอยมาเลยครับเพื่อนๆนะ อย่างนี้เม็ดเมื่อไหร่มันจะเป็นเม็ดเรากินเข้าไป เขาใช้โคนกินขึ้นมาเดี๋ยวก็ต้องลอยโอ้โหเอาแล้วครับ นะวัดกันไปนะครับห้านาทีเกมห้านาทีผมก็ ยัดเข้าไปบ้างนะครับต้องการโจมตีละลายด้านขวามือเขาละลายด้านซ้ายมือของเราเรากินตัด เฮ้ยกินเข้านอกนอกเข้าในดี กินเข้าในดีกว่าเดี๋ยวเอาข้างนอกเอาไปจับเอาเบี้ยไปจับโอ้โหผิดแผนซะมั้งเนี่ยเข้ามา กลับไปกินแล้วจะทำไงไปกด ขุนก็ไม่ได้ อืมแบบนี้จะเอายังไงนี่ครับ เอาเรือไปจับเขาก็แทงเอาเรือไปจับ ไปจับ เบี้ยไม่ได้นะเอาเอาโคนขึ้นไปนะ อ๋อเอาโคนขึ้นไปเอาโคนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวจะเอาโคนขึ้นไปปั๊ม ปั๊มเบี้ยเขากินไปแล้วอ๋อตำแหน่งนี้เขา พยายามนะ จะระเบิดโจมตีด้านนี้เอาเล็งกันด้านนี้ เอาอย่างไงดีนะ อืมเอาเรือมากันไว้ก่อนกันหงายกินก็ได้มันกินกินไม่เป็นไรกินแล้วกินแล้วเอากินแบบนี้ เขาหงายมาแบบนี้ก็กินสิครับนะ ให้กินสองนะเกมไวห้านาทีนะครับมันก็จะมีอะไร ประหลาดประหลาดกันเยอะนะครับ เขาให้เรากินแล้วก็กินด้วยเอาม้ากินเข้าไป ดีไหมเอ่ย เอาเรือเลยดีกว่าแลกกัน นะ เอาเรือแลกไปเลยกินเอาเรือกินแล้วกวบเข้าไป อ่า เขาโคนขึ้นมาไม่ได้นะครับนะเขาโคนขึ้นมาไม่ได้โอ้แต้มนี้เขา เอาโคนมาไล่ เรือไล่เรือจังหวะนี้เราทำยังไงดีเอา เรือกิน เรือเขาไปเลยไหมกินเอามาเขาเอาเรือกินโอ้เดี๋ยวคนเขาจะถอยกลับ กินเข้าไปเลยกวบเข้าไปอีกอือหือ เอาละครับแต้มนี้นะก็ได้ครองเรือด้านนี้ผมก็จะกินเบี้ยตรงนี้ก่อน เอาเบี้ยตรงนี้ก่อนนะ เขายังมาอีกหลายหลายตา โอ้โหเขาก็กำจัดโคนของเราซะเลยนะกินด้วยเราก็กินเข้าไป เอาละครับแต้มตรงนี้นะครับ โคนเขาพยายามขึ้นมานะครับมาบังอยู่นะบาตัวนี้ใช้ไม่ได้นะ เขาโจมตีเราเราก็ต้องโจมตีเขาเหมือนกันอือหือ โอ้เกมไวห้านาทีนี่มัน มันต้องคิดแล้วไปนะครับคิดแล้วไปคิดแล้วไปนะครับนะจะช้ามากไม่ได้นะครับเพราะว่าช้ามากแล้วก็อาจจะต้องโดน แต่ตรงนี้นะ เขาใช้ขุนขยับมาแล้วก็ ตีเบี้ยขึ้นไปนะครับนี่ตีเบี้ยขึ้นไปเลย ก็กินเราใช้ม้ากินขั้วเบี้ยด้วยนะโอ้โหเอาใช้เรือออกมาตามลำนี้นะ เรือเอ่อขุนมากินเรือก็ขยับนะ หนีดิครับกินเข้าไปหนึ่งตัวก่อน กวบเข้าไปก่อน เขามาติดอีกเอามาติดอีกกวบไปอีกตัวหนึ่งโอ้โห กินเป็นลูกสะเดาไปเลยกวบเข้าไปอีก คนเขาขึ้นมาไม่ได้นะครับอ๋อเขากินแต้มนี้ก็ กินลุกไม่ดีนะโดนจับสองตัวนะครับต้องใช้เรือกินนะครับแบบนี้นะฮะใช้ม้ากินลุกไม่ได้นะครับใช้เรือกินแล้วกันนะครับ นะ จังหวะนี้ จะเป็นยังไงต่อนะครับโอ้โหคุณหน่อยนะฮะ เกมไวนะครับเกมไวห้านาทีนะครับก็พอมีไอเดียกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ ถึงกับร้อยนะฮะร้อยครึ่งร้อยนะครับพอพอมีแต้มกันบ้างนะครับ อ่ะมาต่อนะครับคุณหน่อยเขา กำลังคิดอ่ะอ๋อ ก็จะเดินลงมา เดินขึ้นไปเอาม้าม้ามาใช่ไหมเอาเอาเอาโคนไปจ่อกินเบี้ยใช่ไหมครับเอาแต่แต่นี่ไม่เป็นไรเราก็ เราก็ได้จังหวะนะครับ ไม่ใช่ได้จังหวะครับได้เป็นทีเดินของเรานะครับเราจะทำยังไงดีนะแต่นี้ผมเอาเรือกลับมาผูกม้าก่อนดีกว่านะอนาคตม้า ผมกลัวม้าผมขาดนะ นั่นนะฮะ แต่ตรงนี้นะ เบี้ยผมขาดแล้วไม่เป็นไรนะเบี้ยขาดไม่เป็นไร แต่ตรงนี้เรา เราก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะเบี้ยเขากินไปตัวหนึ่งครับจังหวะเราตีลูกไปทีนึงก่อน จังหวะตีลูกไปทีนึงก่อนนะลองดูเถอะ โอ้โหกูจะสู้มาอย่างนี้ก็เอาม้าไปจับกินบี้กินโคนสิครับเนี่ย เอาโคนเสียหายนะครับข้างล่างเราไม่เป็นไรนะครับโคนทั้งล่าง ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้โอ้โหนะครับ แบบนี้เขาเขาล็อกนะครับ เขาหนีนะหนีตรงนี้ก็เอา หมากินตัวล่างครับเข้าไปได้กวบเข้าไปโอ้โห สวยงาม เขาต้องใช้เบี้ยกินขึ้นไปใช่ไหมโอ้โห เอาแล้วครับ ม้าก็ได้ ม้าขึ้นไป โอ้ม้าขึ้นไปไม่ได้นะครับมันติดอยู่นะเอาแล้วก็เอาเรือตีลูกกินม้าเข้าไปตัวหนึ่ง โอ้โหกินเข้าไป นะ กินเข้าไปเป็น อะไรเลยเนี่ย เขาก็ใช้โคนขึ้นมาใช้โคนขึ้นมาอยู่ไม่ได้ตีลูกเข้าไปอีกอย่ามายุ่งกับ ฉันไม่เอาฉันไม่ชอบตีลูกเข้าไปอีกเข้ามาแทงลูกเข้าไปอีกโอ้โห เอาแบบนี้ก็กินเข้าไปนะครับ เอาเรือกินโคนเข้าไปอีก โอ้โหตีเด้งไปเด้งมานะครับเป็น กินกินเข้าไปอีกอือหือมันดีจังเลยครับ มันอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ยฮะ เอาจังหวะนี้เขาอับไหมเขาจะเขาเอาเรือเอาขุนโอ้ไม่ใช่เอาเรือมา มาลอยลุกก็ไม่อับนะครับโอ้โหถ้าอับเนี่ยเสร็จเลยนะเอาไม่อัพไม่อัพเรากินได้เขาไม่อัพ แต่นี้เนี่ยเอาก็ เอาเอาเอาเรือออกก่อนเอาม้าออกก่อนโทษทีครับเอาม้าออกก่อนนะฮะแล้วก็อ่ะโหยอมแพ้ไปเลยนะครับ นะ ก็ มาต่อกันที่เกม ที่สองนะครับกับคนเดิมนะคุณหน่อยนะครับเอาให้เขาแก้มือนิดนึงนะครับอ่ะไป นะมากับม้าโยงขวานะครับสเต็ปเดิมนะครับวันนี้นะ เดี๋ยวคอยดูนะฮะช่างยัน อ่า จะเล่นเบียร์สูงอีกเหมือนเดิมนะครับได้ไหม ได้ไหมจะเล่นเบียร์สูงอีกมันส่งมันไม่ได้นะส่งมันไม่ให้หรือยังไง โอ้โหเขาเขาขึ้นมาเอาขุนว่างนอก เอามาแต้มนี้แทงสูงไม่ได้อืออยากเล่นเบียร์สูงแทงไม่ได้นะครับได้ ได้สูงเกมเดียวเลยไหม อ่ะ ไม่เป็นไรครับเหลือกดขุนเข้าไป เหลือกดขุนเขากดเราบ้างเราก็หลบสิครับนะเพื่อนๆนะแต่อยู่ตากดระวังนะครับต้องหลบไปก่อนนะ แต่นี้ก็ปูสามเบี้ยไป หมากรุกนะครับอ่าเมื่อเรือไปกดไปกดมานี่มันผมว่ามันก็ไม่ดีนะจังหวะมันเขาเรียกอะไรอะ เสียตาเดินเสียจังหวะที่เดินไปหมดเลยนะฮะ ไม่ได้โจมตีเขานะฮะ แต่นี้ผมก็ได้จังหวะนะได้โอกาสนะโจมตีต่อเลยนะครับ อ้าวแล้วแบบนี้นะฮะ อยากเล่นเบี้ยสูงนะฮะมาอีกแล้วนะครับเบี้ยสูงแต้มนี้ใส่ได้ใส่ได้ไหม โอ้โหเอาเอา หรือกินก่อนกินก่อนระเบิดหน้าบ้าน อืมก็น่าลุ้นน่า น่า น่าวัดน่าวัด น่าวัดดีจังเลยนะเอา แทงเม็ดเข้าไปฝังสูงเข้าไปเลยต้นเกมไม่ได้ก็กลางเกมนี่แหละเอาฝังสูงเข้าไป โอ้ก็กินแต้มนี้นะ กินเราก็ต้องกินด้วยเอาซ้ายขวาดี คิดให้ดีเอาซ้ายกินเข้าไปกินเข้าในอ่าตามตำราตามตำราอ่าเขาวิ่งเขาหลบหนีเข้าไป เม็ดเข้าไปโคตรเม็ดมารับ เม็ดมารับนะโอ้โห เขาจะระเบิดดันซ้ายเราแน่นะแน่แล้วฮะดันขึ้นมาดันขึ้นมา ว่าไปก็ไม่รู้นะ เกม เกมไวนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะโคนจะขาดนะเดี๋ยวใช้เม็ดไปโคนจะขาดเอามาผูกไว้ก่อน อือหือ อย่างไงดีครับ อันนานึกแล้วนะไม่มีผิดนะเขาแทงเข้ามาแล้ว แทงเข้ามาแล้วเราเฉยได้ไหม เราอยู่เฉยๆได้ไหมเราแทงขึ้นไปบ้างเราเอาเม็ดแทงขึ้นไปบ้าง นะ ถ้าเขาใช้ เบี้ยกินเข้ามาผมก็ใช้สกรูถอยหลังหรือไม่ก็ใช้เม็ดขึ้นไปปักข้างหน้าได้นะครับอือหือ อ่ะลองดูลองดูนะ ลองดู ว่าแล้วก็เม็ดเข้าไป เขาจะเอากินเขาจะกินแต้มไหนดีเขาจะแทงโคนไหม อืม หมากรุกเก็บไว้นะครับก็ได้ลุ้นได้มันได้เสียวนะเอาเขากินแบบนี้นะเราก็ต้องกินนะฮะโอ้โหหน้าบ้านเราไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆนะ หน้าบ้านตรงนี้ไม่ค่อยดีนะครับเบี้ยต้องผูกด้วยตัวใหญ่นะครับไม่ก็ต้องดันเบี้ยเข้าไปแล้วก็ตรงกลางไม่ได้ใช้อะไรเลย เอาละครับเพื่อนๆว่าติดติดขัดขัดกันไปหมดแล้ว เกมนี้นะ ไปยังไงดีครับไปยังไงดี เขาถอยกลับไป จะใช้โคนขึ้นมาสินะโอ้โหแต้มนี้ก็จะใช้โคนขึ้นมานะ เราเอา มาไปต่อเลยไหม แต้มนี้สงสัยจะต้องเอาม้าขึ้นไปนะครับนะเขาจะใช้โคนขึ้นมาก็ผมว่าต้องเอาม้า หวดโคนไปก่อนนะครับนะแต้มตรงนี้นะ ดูแล้วนี่อันตรายเขากินกินขึ้นมาแล้วก็เขาจับสองอยู่นะฮะ ถ้าไม่เอาม้าขึ้นไปก็จะลำบากนะผมว่านะ นะ ว่าแล้วก็ อ่ะไปนะ ว่าแล้วก็ต้องเอาม้าม้าไปลงไว้ นะ ม้าไปลงไว้เลย นะ เขาก็เอา เอาเรือกินเราได้นะพูดถึงนะเขาก็เรือกินเราได้นะเพื่อนๆนะ เรือกินเบี้ยความได้นะครับ อ๋อแต่นี้เขาใช้ม้ากินโคนก่อนนะฮะเกมไวนะครับเพื่อนๆนะมันก็จะมีแบบ แต้มดีบ้างไม่ดีบ้างนะนะก็ แต่นี้เขาใช้โคนขึ้นมาก็ม้ากินเลยนะครับโคนนะกินกวบเข้าไปก่อนอ่าแล้วก็เบี้ยผูกไปนะครับโอ้โห เอาละครับหมากยันกันก็จะออกกันได้ไหมเนี่ย แต่นี้ เบี้ยสองตัวนี้นะฮะ เขาจะแทงโคนอ๋อแทงโคนก็เสยเสยขึ้นไปเลย นะ นี่แต้มนี้สินี่แต้มนี้สิ เอาละครับม้าเขาจะมาลงบ่อออกด้านขวามือโอ้วุ่นวายกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ ว่าอย่างไรดีนะครับ ก็คิดนานมากไม่ได้นะครับมันเป็นเกมไวนะครับเพื่อนๆนะอาจจะต้อง เดินให้ไวหน่อยนะครับนะ วันนี้ก็ขอเอามันนะครับเอาเล่นเอามันนะครับก็พอจะมีแต้มนิดหน่อยนะครับเอาสอนกินกินเข้าไป กินเบี้ยเข้าไปโอ้โห นาที หนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับเอาสอนนะฮะ ลอยเลยครับเพื่อนๆนี่บอกมีไหมเกมห้านาทีมีแต้มไหมนี่ลอยไปเลยเอานะครับ มาหนึ่งหนึ่งดอกนะครับนี่แต้มลอยครับแต้มลอย ลอยเข้าไปแล้ว เขากินเราไม่ได้นะครับกินเราเสียเรือสองลำนะครับไม่กินเรากินเบี้ยนะครับ โอ้เขาก็ไม่สนใจเลยเขาไม่กินเอากินเข้าไปนะครับเบี้ยกินกวบเข้าไป โอ้โหได้เบี้ยตัวนี้นะครับ นะมาเลยครับชัยชนะนะน่าจะมองเห็น ลางๆแล้วนะครับอือหือ แล้วก็ต่อไปก็เดินเดินไม่ลุกก็แทงเรืออะไรแบบเนี้ยนะโอ้โห ระวังระวังม้าด้วยระวังม้านะฮะขุนขยับให้ดีระวังม้าจะตีลุกก่อกวนนะ นะ โอ้โหม้ามาม้ามาทำไม ม้ามาทำไม แต่นี้เราก็ เอา โขนนะ โขนยัดเข้าไปเรือเลย ยัดกินเรือเข้าไปก่อนเลย ยัดเข้าไปก่อน โอ้ ร้ายกาจจริงๆนะฮะร้ายกาจจริงๆเรากินก็ไม่ได้นะถอยหลังถอยหลังที่ครับขุน ตามตรงนี้ นะ โอ้โหเออเขาแก้ได้สวยงามนะครับเพื่อนๆนะ แก้ได้สวยงามนะครับ ก็จะจับกินสองให้กินไปเลยสองแต้มนี้นะ เราจะไปยังไงดีนะฮะ ประมาณนั้น เรื่องของเรื่องนะฮะเหลืออีกหนึ่งนาทีแล้ว ไวๆหน่อยเจ๊ไวๆหน่อยเอาม้าไปเลยเอาม้าไปจับ ม้าไปจับเบี้ยอีกตัวหนึ่งนะ ได้ไม่ได้ไม่รู้แล้วครับนะ เขาโอ้โหเขามาไปไปผูกเลยผูกได้อีกเหรออือหือ เกมนี้ก็เอ๊ะเขาผูกได้อีกนะเราจะทำยังไงดีนะ เหลือนาที นาทีเดียวแล้วนะครับช้าไม่ได้นะครับช่างยันห้าสิบแปดห้าสิบแปดแล้วโอ้โหตัวเหลืออีกบ้านเลยเอาเขากินกวกเข้าไปกินเข้าไปโอ้โหตายตายเอากินเขากินเราก็ตีลูกเข้าไปโอ้จะหมดเวลานะครับ ไม่ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วโอ้โห กินกินก็ตีลูกเอาตีลูกก็ต้องกินครับกินกินก่อนแล้วไม่ไม่สนแล้วไม่สนแล้วก็ตีลูกเอาตีลูกลบ ตีลูกลบเอา เหลือสี่สิบแปดเอา ไปไป ไปไหนไปไหนโอ้โหเราจะทันไหมเนี่ย คุณหน่อยคุณหน่อยคุณหน่อย คุณหน่อยได้เปรียบเวลาครับเกือบสองนาทีนะครับผมเหลือสี่สิบแปดนะครับ เอายังไงดีนะครับแต่เขาก็ นะอยู่อยู่ไม่ค่อยดีเหมือนกันเอา มาตอนนี้ก็ กันไว้ก่อนเลยเขาเรียก ดัดหลังดัดหลังแก้ปวดเมื่อยอะไรแบบนี้กินโคนไหม เอามาแบบนี้เหรอมาแบบนี้ มาแบบนี้ก็ กินเบี้ยเข้าไปอีกก่อนเลยไม่รู้นะฮะดีไม่ดีไม่รู้นะครับ นะกินเข้าไปก่อนเอาเขามาแต้มนี้เหรอ มาแต้มตรงนี้เราจะทำยังไงดีนะช่างยันตีลุกเข้าไป ตีลุกเข้าปิดตีลุกเข้าปิดแต้มนี้ก็ ลุกเข้าไป เขามามาตรงไหนอีกโอ้โหมาตรงนี้ได้อีก มาตรงนี้ก็กินลุกเข้าไป เหลือสามสิบก็กินโคนเข้าไปโอ้โหยังเวลาอีกเยอะเลย โอ้ยยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าทันไหมกินก่อนกินก่อนแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วไปขุนขึ้นไปเขาตีไหมตีลุกไหมโอ้เขาไม่ตีไม่ตีแล้ว ลุกเข้าไปเอง ลุกเข้าไป ทำยังไงดีขุนขึ้นไปก็ตีไหม ตีลุกเราตีลุกลงมากิน ออกไม่ได้ออกไม่ได้โคนไอ้เบี้ยเบี้ยเบี้ย เอาตีลุกอีกแล้วหลบโอ้โหทันไม่ได้ยี่สิบเอ็ดโอ้ยเวลาเวลาเวลาตีลุกเข้าไป ออกไม่ได้ไม่ออกไม่ออกเอากันไว้ไม่ให้ตี โอ้ยเหนื่อยไปไปเบี้ยเบี้ยเขาจะกินม้าไม่ให้กินไม่ให้กิน ไม่ให้กินไม่ให้กินกินไม่ได้นะม้า โอ้โห เขาเอา พยายามกินกินตรงไหนให้กินไปเลยกินให้หมดไปตีลุกเอาหลบเอา เอาแล้วครับกินกินไป ผมไม่สนนะผมตีลุกเอาผม อืมอืมเอ้ยตีลุกแต้มนี้ดีกว่าโอ้แล้วก็เอามาล็อกคอล็อกคอไปเลยอ้าวแบบนี้ก็ ลุกจนสวยงามโอ้โหหายใจหมดเลย เฮ้ย นะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมนะกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับ พอดีช่างยันก็ยัง อ่าหายไม่ดีนะครับเสียงยังไม่หายดีนะครับเสียงก็อาจจะ บูบีหน่อยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย